มื้อนี้ ให้ผมเลี้ยงนะครับ
ถ้าฉันปฏิเสธไปก็คงเสียมารยาทน่าดูเลยนะคะ
คุณทั้งสวยและรวยขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะยังโสดอยู่
ทุกคนก็ต่างคิดว่าฉันมีแฟนแล้วมั้งคะ และที่สำคัญ ฉันเป็นน้องสาวของคุณพิงค์ นักธุรกิจสาวไฟแรง ก็เลยไม่มีใครมากล้าจีบฉันมั้งคะ
คุณแยมจะว่าอะไรไหมครับ ถ้าเกิดผมอยากจะลองพิชิตใจคุณแยม ผมสัญญานะครับว่าผมจะดูแลคุณแยมให้ดีที่สุด
อืม ก็ได้ค่ะ แต่ฉันไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะ
ผมจะเป็นคนที่ดีที่สุดและเพียบพร้อมที่สุดเพื่อคุณแยมเลยนะครับ
พูดแล้วต้องทำให้ได้นะคะ
ต้องทำได้อยู่แล้วครับ ให้ผมไปส่งคุณแยมนะครับ
ยินดีเลยค่ะ
อ่ะอิ่มสมบัติ
คุณแยมครับ
คะ
หุ้นที่ผมซื้อไว้ได้กำไร หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้คุณแยมนะครับ
แย้ม แกนี่โชคดีจริงๆเลยอะมีผู้ชายหล่อๆรวยๆมาตามจีบด้วยอะฉันละอิจฉาแกจริง
แกก็พูดเวอร์ไป
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ผมต้องรีบบินไปลอนดอนต่อ ผมแค่อยากแวะมาหาคุณแยมก่อนไปนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ
สวยชะมัด
แยม วินเพิ่งไปเจอหุ้นตัวใหม่มากำลังมาแรงเลยราคากำลังขึ้นเลยนะ วินว่าวินจะซื้อสักสิบล้านบาท
วินนี่เก่งเรื่องหุ้นจังเลยนะคะ ต่างจากแยมที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ถ้าแยมรู้เรื่องหุ้นได้สักครึ่งหนึ่งของวิน ป่านี้นะแยมคงรวยเหมือนกับวินไปแล้ว
แยม แยมสนใจร่วมหุ้นกับวินไหม ลงคนละห้าล้าน วินคาดว่า เดือนนี้จะได้ไม่ต่ำกว่าสิบล้านเลยนะ
ถึงแยมอยากจะร่วมหุ้นกับวิน แต่แยมก็ไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอกค่ะ
อ๋อ ถ้างั้น แยมลองไปยืมพี่สาวของแยมสิ ยังไงพี่สาวของแยมต้องให้แยมแน่ๆ
มันจะดีเหรอคะ
ดีสิ แยมลองคิดดูนะถ้าแยมได้กำไรมาแล้วเอาไปให้พี่สาวของแยม พี่สาวของแยมจะต้องภูมิใจในตัวแยมขนาดไหน
อืม เดี๋ยวแยมจะลองดูก็ได้ค่ะ
ต้องแบบนี้สิ ตัดสินใจเฉียบคมมาก
อะไรนะ ห้าล้าน
ใช่ค่ะ ห้าล้าน พี่ไม่ต้องกังวลหรอกนะ หนูจะเอาคืนให้พี่สองเท่าเลย
มันหุ้นอะไรทำไมถึงได้กำไรเยอะและง่ายจัง พี่ว่ามันต้องมีอะไรไม่ดีแน่ๆเลย
พี่พิงค์ พี่ไว้ใจหนูหน่อยสิ
ไม่ใช่พี่ไม่ไว้ใจแกนะแยม พี่ไม่ไว้ใจไอ้ผู้ชายคนนั้นมากกว่า
โอ้ยพี่ เขาเล่นจนรวยขนาดไหนแล้ว ก็มีแต่พี่นั่นแหละ ที่ไม่ยอมเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ พี่ถึงไปได้ไม่ถึงไหนแบบนี้ไง
พี่จะเตือนแกเป็นครั้งสุดท้ายนะ มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอก โดยเฉพาะเงินทอง
หนูรู้ตัวดีนะว่าหนูกำลังทำอะไร พี่ไม่ต้องห่วงหนูหรอก
เฮ้ย โอ้ เออเป็นไงได้ไหมครับ
ได้สิคะ ถ้าฉันขออะไรไป พี่พิงเขาให้ฉันได้อยู่แล้วค่ะ
เออ ดีเลย งั้น วินเอาเงินไปลงหุ้นแล้วนะ ยิ่งลงหุ้นไวยิ่งได้เงินเยอะ
ได้สิคะ
อ๋อ เออ วินลืมบอกแยมไปเลยอะว่าวินจะไปต่างประเทศหลายสัปดาห์เลยนะ แยมรอวินได้หรือเปล่า
รอได้สิคะ รีบๆกลับมานะ อย่าปล่อยให้แยมคิดถึงนาน
ครับ
โอ๊ย ทำไมโทรไม่ติดเนี่ย นี่มันจะสองเดือนแล้วนะ
พี่เคยบอกแกแล้วใช่ไหมว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นมันไว้ใจไม่ได้ แต่แกก็ยังดื้อดึงจะเอาเงินไปให้ได้
หนูมันโง่เองค่ะพี่ ที่เชื่อมัน เรื่องเงิน เดี๋ยวหนูจะหามาคืนพี่เองนะคะ
ไม่เป็นไร ถือซะว่าเป็นบทเรียนราคาแพงให้แกก็แล้วกัน ว่าโลกใบนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอก ทุกคนที่เข้ามาหาเราก็ล้วนแต่หวังผลประโยชน์ด้วยกันทั้งนั้น
หนูเข้าใจแล้วค่ะพี่ หนูขอโทษนะคะพี่
แกไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ฮัลโหลแก แกจำผู้ชายคนนั้นได้ไหม ที่เขามาจีบฉันอะ เขาตั้งใจมาหลอกเอาเงินฉันนะแก
อะไรนะ เขามาหลอกเอาเงินแกอย่างนั้นเหรอ?